นำกันอะไรกับทีมโมเสือแดงกับทีมเนี่ยโอ้ยงามเป็นยัง
เดี๋ยวมันมีอะไรเด้อ่าวินเวียน
วงเวียน <laughs> กำลังเคยมาไปจะได้
ໂອ້ ຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈຫຼາຍ ແລ້ວກໍກໍແມ່ນອອກ
สบายดีเนาะมื้อนี้เฮากะเดินทางฮอดเวียงจันทน์เนาะ
ວຽງຈັນ
หลังจากที่ออกจากเฮือนเจมส์แล้วเนี่ยก็เดินทางมาฮอดเวียงจันทน์แล้วสิไปเที่ยวหลวงพระบางเนาะรถตู้คันหนึงแล้วก็กระบะคันหนึง
ຈົນຮອດ ມື້ອື່ນເຊົ້າ ບໍ່ນະ ບໍ່ໃຫ້ໄປນະ
เอ่อจะหน่อยเนาะหุ่นเนาะโอ้ยเพลงเขามาแล้วจะหน่อยเฮาจังสิ ครูมีแต่ผู้นี่แหละ
หมดนะหมดนะ
ฮับซับกันบ่เที่ยวนี้ฮับซับกันบ่
อืม
ตัดคู่แข่งไปหลายคน
ว่าจะกินยอดขนมเนี่ย
บนาส่วนนี้ตัดคู่แข่งไปหลายคนเป็นบ่
อืม
ไปกันเฮ้ยโอ้ส่วนนี้มาแน่เนี่ยโอ้ตีลังกาถือถือตัดออกเว้นนอกพุ่นเนาะมีกล่องวงจรมาหลายเนาะก็เลยบ่ เดี๋ยวทั้งทาอ่ากูนก็ลงมาเจมออกไปนั่นออกไปเอาของกับเถจังมีในรถกระบะเขาจะสิมีภายในเขายังบ่ทันหูว่าไปสิขี่นำเนาะขึ้นไปฮอดหลวงพระบางแต่สุดท้ายไปนำอีกเทื่อเล็กเทื่อน้อยเบิ่งนำกันเนาะเฮาอ่าเฮาขึ้นไปหลวงพระบางสุดนี้แม่นขึ้นไปเฮ็ดเพลงใหม่เนาะมีสองเพลงเนาะ
อันนี้
เอาเฮ็ดเพลงขึ้นไปหลวงพระบางสุดนี้ไปเทิงไปดินแล้วก็ไปเฮ็ดเพลง
แม่น
แล้วก็สร้องเพลงพ่อแม่ถามหาเนาะ
บ่ทันฮอด
เอาเพื่อไว้มาเด้อาปากกันเด้แล้วเฮายังสิเดินทางขึ้นไปแล้วรถสองคันคือเฮาว่าต้นคลิปเนี่ยมันมีรถตู้แล้วก็รถกระบะเฮาส่วนรถกระบะเป็นใส่เครื่องใส่ของเนาะว่ามีจะสิมีไผขี่นำแล้วจะสิถ่ายอีกแล้วก็สิถ่ายวิวถ้าเฮาไปทางภูเก่าลักนั่นมันก็สิเป็นข่อยแหละข่อยมีวิวงามๆให้เบิ่งแต่สิจอดเบิ่งจอดแวะนำบางทีคันมันบ่ค่ำก่อนสร้างจอดหลวงพระบางก็สิประมาณหม้องแลงพุ่นแหละเนาะแลงพุ่นแหละแลงเรือค่ำพุ่นแหละเพราะว่าทางมันโค้งมันโง่เนาะบัดแล้วเฮาก็เดินทางไปเนี่ยก็จะสิถ่ายบอลท่องเที่ยวหยังแต่ละบอลแต่ละบอลของอยู่เมืองหลวงแบบเฮาไปสุดก่อนไปคอนเสิร์ตเฮาก็บ่มีเวลาไปเที่ยวนะส่วนนี้เฮาเอารถไปเองมันก็สามารถแบบไปไสตามอำเภอใจได้นะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้แล่นนำเวลาแน่ส่วนก่อนเฮาแล่นนำเวลาแน่เพราะว่าอ่าย้านบ่ทันคอนเสิร์ตเขาแล้วก็ย้านบ่ทันอ่ายนต์เนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่กับทีมงานว่าดินจะได้จะได้เนาะแล้วเฮาจังสิเจอกันอีกเทื่อนึงพู้นแหละตามนำทางพู้นแหละสิถ่ายเบิ่งวิวแล้วก็หยังให้เบิ่งนำ
ก็ก็สุดท้ายก็เพลงง่าย
แม่นๆตอนนั้นบ่ทันดังดอกตอนอยู่เพลงแพงอ่า อ่ะเฮาก็เดินทางหอดวังเวียงเนาะปตทอยู่วังเวียงก่อน อ่าอยากสัมผัสว่า
ตอนตามที่เก่าเขาเก็บ
ขี่รถตู้นี้ปากันเนาะบอกนี่ขี่รถตู้นี้ปากันเออมาน้ำกันบ่มาขี่น้ำกันอะไรกับทีมมอเสือแดงกับทีมเนี่ย โอ้ยเงาดิ คือถอดเต้ตอนที่ขี่โค้ง <laughs> หัวหักคือถอดเต้ คือถอดตอนที่คืนผู้นี่เด้มีคนวินหัว
เตรียม reaction กันเหรอนะ
เออถาเบิ้งเนาะไปสิหักในรถเนาะจะสิสามผ่านตอนหอดร่วมมาบางเลยอ่านี่เขาก็ยังหอดว่างเวียงอยู่เนาะหอมาทางด่วนก็หอดไว้ เขาห้องน้ำแล้วขี่ถาเพิ่นนี่เจ้าน้อยก็ออกเดินทางไหนเพิ่นของห้องน้ำแล้วแล้วแม่นสิออกเดินทางกันไปต่อ ท่านก็สิว่าโอ้โหโอ้โห โอ้โหจริงโจ้โจ้ โอ้โหก็เห็นอี สาวสาวเล่นรถตู้งามๆเลย คันเข้าไปเสื้อได้ใส่เสื้อคือกันได้ใส่เสื้อทิพย์แบบนี้นะ
โอ้ผู้เสื้อแดงตาเสื่องนิดนึง
ง่าต้องมาตาดีแท้
กดปะ
จะหน่อยเป็นเกียม
บอบอ โซ่โซ่กระเป๋าเลย ออกแน่ออกแน่ทั้งหลังกันอย่าบอกอย่าบอก
มันจะดินติ๊กตอกเนาะ
เอากดติล่ะ ฝากดิ ฝากเฟรมก่อนติล่ะ
มันจะดินติ๊กตอกก็ยางอะไรยางบุญก่อน
เย่ สามสองหนึ่ง โอเคเขามาใกล้กระเป๋า เห็นกันมาแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย ไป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  ไปไป ไปไป
กูถ่ายบล็อกกู กูว่าต่าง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 
เจ้าเป็นไผเจ้ามาถ่ายเจ้าเป็นไผ
ง่ายจะไม่ไพร่น่ะเจ้าอะไรนี่มาแต่ใสเจ้าเจ้ามาแต่ใสฮะ
ฮะ ว่าคอยเก็บเอานี่เลย
ง่า
ลากเอาของไอ้โฉ
โอ้ตัวบักโซมัน อ่าลงเอาใส่ขี้เหี้ยนี่ไว้เห็นวะ เวียนวิกปอมเลยเริ่มทางเป็นนางใดนางลังวะ กัปตันวิกปอม วะ เป็นอีสร้างมันคือเสื่องแต่ฮะ โอ้มันบอกว่า
บอกในใจ
เออ
ใจ มันตัดออกเลยวะ
ตัดตัดได้ตัดได้
ตัดได้
กันหน่อยเจอกันสสถานที่ต่อไปเป็นหลวงพระบางเนาะ
กินวะจะจั่ว
นะไป นั่งอยู่จอม โอ้ก็สีฟ้า
เจ้าแล้ว ถ่ายป้ายถ่ายป้าย
หลวงพระบางยังร้อยสี่สิบเก้าลัก เชียงขวางร้อยสี่สิบสาม ภูกูดอีกเก้ากิโลฮะ เอาพวกเข้าก็เลยเดินทางมาหอดสามแยกเนาะสามแยก
อัดอีกแล้วอัดอีกแล้ว
อ่า อ่าก็ละ อัดกับอะไรวะเออสี่นาก่อนอัดกับอะไรวะอัดกับอะไร
อ่าเออ
อัดกับอะไรวะ เอามาเดินเอาเดินทางมาหอดอ่าสามแยกแล้วเนาะ อ่าไปเชียงขวางเลยก็หันมาแต่ทางเวียงจันทน์ตอนนี้เป็นไปหลวงพระบางเนาะ เขาก็ยังเดิน ฮะ บอกโอ้มีคนไทยไหมผู้ใด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เนาะ ไอ้ผู้เนาะ
ได้บอล
โอ้อยู่ผู้เนาะจักจักนี่คืออู้ ถือว่าไกลเติบ ทางนี่โคตรเขียวแล้วก็เห็นวิวเงาไปยัง
กูอยากไล่หูนี่เว้ย มังนาวแตก
กูจิตก
หู
ใส่เอฟเป็นไง
อยากไล่หูอยากไล่หู
ตึงโจ๊ะ ตึงตึง
มาเดินทางตอนนี้มีตอนนี้มีไผขายกับเปียกหน่อยรถตู้เนาะทางรถกับบ้านเนี่ยเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มซีมีแล้วเริ่มซีมีคนมาเนี่ย
เจมอยากกินเจมหันอยากข้าวเปียกบ่มีไผเอิบเจมหันอยากห่า
โอ้ มีไฟอยากโอ้มีไฟอะไรวะ
คันไพ่มา
ขายฮะ
มีไผปวดอยู่บ่
อยู่จุดนี้ก็ต้องแบบ
มีไฟขายหาไงเจ็บฮะเป็นยัง
มามาฮอดจุดนี้ไพ่ก็ต้องแบบปวดหักเบิ่นหั่นแหละ
เป็นยัง
อย่าง
เดี๋ยวมันมีอะไรเด้อ่าวินเวียน
วงเวียน โอ้ อ่า แมนเฮา แม่ถือหน้าเหมือนเจ้านายกันสินี่ประมาณครึ่งกิโลเออครึ่งกิโลอ่ะครึ่งครึ่งปลายทางนี่เขาจะมาหอดครึ่งปลายทางเองครึ่งปลายทาง มันจอดพักผ่อนไปออกงานก่อน
หรือสร้างเขาอีหยังแบบ
มันนี่บ่บ่คายห่างบ่
สวัสดีเนาะอย่าลืมติดตามช่องอ่าหนึ่งหอมสอง หนึ่งหอมหก หนึ่งหอมเก้า หนึ่งหอมหนึ่ง
โอ้รถจักร
ถึงแล้ว
บอกรถจักรอ่ะเมื่อกี้แล้วขึ้นทางไหนวะ
ฮะ ใส่
โอ้เห็นรถจักรเมื่อกี้แอนเนี่ยนะ
เด้มึง
ตรงนี้จะหน่อยเห็นแล้วเนี่ย
เออนี่
มันยังอยู่เหมือนเห็นบ่
เป็นร่อง
มาเลยมา
เป็นร่องเป็นร่อง
สุนัขสุนัข
โอ้
พูดรถจักร เราขึ้นไม่สูงขนาด
ด่าเลยเอ้ยด่าแม่เบิ่งเราไปแบบเบิ่งยินดอกลงมาบ่ทันดอก
เดี๋ยวยังเหรอเดี๋ยวยังเหรอ
เขาจะจกปืนมา
เพราะว่าเพราะเพื่อนเราอยู่นี่เนาะเราบอกคือกัน
โอ้ย โอ้ลงมามาท่านเราขี่ลันไปทาง
คือห้างเที่ยวที่ขักเนาะ
มันมันยอมเมาเลย
ลำบากลำบากคนไปกิน
บอกกล้าเมาเว้ยมันไปกินอยู่เถอะผมไม่ไปกล้าเมาหรอก
มันเมาในโลกทางไหนเลยกินหรือว่าอะไร
แล้วเราพาบรรยากาศเนาะแล้วเฮาจังสีไทยอีกบ้านนึงเนาะเราเดินทางไปหอดหลวงพระบางท้ายให้เบิ้งอีก ตามทางตามยังแหละ
เบอร์ทำก่อน
นี่คือเราเดินทางไปต่ออีกจะเป็นไฮไลท์ ไฮจักสามกิโลพอกิโลหนึ่ง
แก้วไม่สั่นไม่สั่นเลยนะแก้ว เออทางนั้นเลยแต่มันแรงอยู่ที่
อ่าเนาะเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดหลวงพระบางแล้วเนาะทีมงานเนาะแม่นขึ้นมาถ่ายเพลงใหม่แหละบ่ได้แม่นคอนเสิร์ตคือแต่ละเทื่อ อ่าเดินทางมาก็ก็ถ่ายวิวอ่าให้เบิ่งแล้วถ่ายวิวตามตามทางหยังแต่ละบ่อนให้เบิ่งแล้วก็บ่ได้ถ่ายหลายเนาะเพราะว่าเฮาจะถ่ายหลายอยู่ มันก็ค่าขับรถนะมันก็จากอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยเฮาก็
啊，去不一点，
คือว่าเลยเหรอ
啊，不行，
มันสิว่า
我就得回去了。
เออเฮาสิกินหยัง จะสิกินหยัง อ่าแต่ละคนเนาะมาสภาพแต่ละคนก็เป็นแบบเมื่อยๆแม็กมัตเตอร์ก็ถือโกโปรเลาะหาพอนั่นผู้นี้อีกเนาะ นี่ก็ สลับไปกองหลังกับบ่ได้เนาะตอนนี้เฮามีใส่แต่กองหน้าท้าย <laughs> สลับไปไหนวะ เนี่ยแต่ละคนเป็นเดินทาง เราถามบักโซ่พี่ถามหาบักโซ่พี่ผู้มันเคยกำลังมาอัน จะได้หำมาหอดหลวงพระบางกำลังเคยมาไปจะได้
โอ้รู้สึกว่าดีใจหลายแล้วก็ ก็แม่น ออกใส่รถ
ห่างอีวะ
ตอนเบรกบ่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 
นาพุ
บ่ว่าตอนนี้มันอยากวิ่งวิ่งหัวหน่อยหนึ่ง
จะไหนวิวงามบ่
วิวกะบ่งามบ่เห็นมันมืด
เป็นยัง
มันมืดบ่เห็น
มันมืดสบอ
มืดบ่เห็น
อ้าวเป่าสางแสงเขานะ
บ่สั่งฉัน
อยู่บ้านรักเจ็ดได้เปิด
ไปนี่ เอ้า
อ้าวที่จำมียูโน่
ส่องได้อีกส่องได้อีก
อ้าวซองนี้บ่เปิดวะซองนี้ฮะนี่ซองนี้บ่เปิดวะเนี่ยฮะซองนี้บ่เปิดวะ
โอ
ฝากซ่อง้ให้เด้อ
ซองนี้บ่เปิดวะ เผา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 เบิดมาดิเผาเผา โอ้ยงามแล้ว
Okay.
เอาคลิปภาพกันนี้จบไปเพียงสามีเนาะบอก
เอ่อมาอีกหน่อย
ว่าซาน
โอ้สองเป็นคนเบิ่งหลายเออฝากอ่า เอฟ ซี ซองนั้นนะมีมาเบิ่งซองหนึ่งซองหนึ่งนั่นเลยนะ
แล้วก็คอยฝากซ่องก่อนในเด้ออยู่ดอนกอย มีมีสาขาหนึ่งอยู่ดอนกอย สาขาที่สองอยู่อ่ะคำฮง
สมอ
เออ
ตัวนั้นตัวจะไปมากมันมันเกมเป็นบ่
โมเมนต์โมเมนต์เลยที่ อันนั้นสอง
อีกสองหนึ่งอยู่น้องเหมียว
เดี๋ยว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 
เออน้องเมียงน้องเมียง
จะเป็นผู้จัดการเพื่อนหรอ
แมนแมนแมน
พี่ที่ทีมงานพี่หรอ
ฟรีฟรีฟรี
นี่เนาะอันอยู่เทิงนี่เลย อยู่เทิงนี่เลยอยู่เทิงนี่เลย โซ่มันจะ
อ่าเขาก็เดินทางมาเนาะเมื่อยนะครับ วิวคักกันบ่วิว
งามงามงาม
ตามมอโซบ่เคยมาเลยครั้งแรกมันมาหลวงพระบาง
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเข้าหรือมาสามสี่เทื่อแหละครับรถมาเทื่อที่สองเลยแหละ
แต่ว่า แต่ว่าเทือที่สองนี่สิขี่ย่นมากกว่านี้
เรื่องส่วนตัวเลย
ผม เทื่อนี้แบบเมื่อยแห้งนั่ง
จะหน่อย เออเมื่อยแห้งเฮาก็ อนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะส่วนกูดส่วนเกินกับเมื่อยบ่ต้องถามหลายหรอกพวกนั้นถามเรื่อยๆอยู่ถามพวกบ่เคยมาอย่างพวกบ้านนอกบ่เคยมา
เอาสิกินข้าวกินข้าวอยากข้าวแห้ง
นะ เออเฮาแม่นแต่ละคนเป็นเคยมาเบ่ได้ในกลุ่มมีแต่โอ้โสคนเดียวบ่ทันได้มา
เจ็บท้อง มีแต่เฮา
มีแต่
บ้านนอกเด้บ้านนอก
ปิดคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
โอเคบ๊ายบาย
ขอขอบใจเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย